กล้วยพ่อโบมเลยบ่คือตัดแล้วโอ้ยหน่วย
อืมลูกใหญ่แล้ว
หน่วยบักเป่งๆเลย
อืมเดี๋ยวนี้ไปยิงปลาไม่เห็นเก็บหน่อไม้มาให้เลยนะมันยังไม่ออกเหรอ
ออกแล้วหน่อไม้หยัง
หน่อไม้ไร่ไง
โอ้ยเขาเจ้าเก็บมาขายลืมล่ำลืมล่ำ
อยากกิน อุ้ยอยากกินเอามาให้หน่อยสิ
เออเออเออถ้าบ่มาเดี๋ยวเอามาให้ดอกเดี๋ยวหามาให้ดอก
อุ้ยหมานไม่หมานก็เก็บมาโล
<laughs>
ด
สวัสดีครับพี่น้องผมครัวปลาแดกมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะยิงปลาอยู่ทางหน้าตายเขื่อนห้วยพุงอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้องมื้อนี้พามาทางที่มันมีไอ้หน่อไม้ไร่ครับพี่น้องมาเลาะเบิ่งอยู่ป่าหน่อไม้ไร่นี่ล่ะข้างข้างๆนี่มันจะเป็นห้วยห้วยที่ติดกับเขื่อนนั่นแหละพอดีแม่บ้านเพิ่นสั่งความไว้ครับพี่น้องว่าให้หาเบิ่งหน่อไม้ไร่มาให้พร้อมนำเด้อว่าซั่นอยากกินว่าซั่นผมก็เลยนี่ล่ะมาเลาะเบิ่งแถวป่าหน่อไม้ไร่บุนั่นล่ะครับพี่น้องไปเดี๋ยวหาหม่องนั่งซ้อมเบิ่งป่านำกันก่อนครับพี่น้อง <laughs> ถ้าบ่หมานก็สิแม่นได้เก็บหน่อไม้ไร่ไปให้แม่บ้านผมล่ะไปหน่อไม้ไร่เพิ่นก็คนสับบ่เซาครับพี่น้องแน่เพิ่น <laughs> เห็นแต่ห้อยคนขุดเพิ่นโอ้ยมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> อืมร่องกอไผ่นี่เป็นแต่ปลาเขาครับพี่น้องนี่เป็นแต่บักไล่เขาคักมาเดี๋ยวนั่งซ้อมมึงอยู่แจนี่ก่อนครับพี่น้องนี่ปลานิลใส่ปนเข้ามาครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อรอมันหันข้างใส่ก่อนครับพี่น้องอยู่ไกลฟังนี่ล่ะเบิ่งโดนครับพี่น้องโดนยังไงที่เผาคนปานนี่อืมอย่าของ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 ป้าบัวอืมเอาขึ้นเงียบๆครับพี่น้องตัวอื่นมันสิตื่นเผื่อมีตัวอื่นอยู่ใกล้มาเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันว่าใหญ่ส่ำใดใส่ปนอีหลีบ่อืมอืมใครอยู่เด้อครับพี่น้องบ่แม่นใส่ปนเด้อนี่ตัวแรกแหกมันครับพี่น้อง เป็นปลานิลใส่ประมาณสี่ห้าขีดเอ้ามันมันครับพี่น้องปลายังเข้ามาผมก็สิแม่นสิได้เอาเบิดคู่ปลาแล้วมื้อนี้มาเดี๋ยวนั่งซ้อมกันต่อครับพี่น้องเทียปลาเข้ามาอีก เห็นปลาตัวเดียวเลยมิดซีรีเลยครับพี่น้อง ผมว่าสิย่างไปเลาะเบิ่งปลาจักคราวหนึ่งถ้ามันบ่พ้อหยังก็แม่นสิได้ไอ้หาหน่อไม้ไร่แหละครับพี่น้องไปให้แม่บ้าน ปะ ผมว่าผมพ้อหน่อไม้ไร่แล้วครับพี่น้อง นี่ อืม อืม สองหน่อครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเบิ่งกอพุ่นก่อนเด้อ ฝนก็ครึ้มมาแล้วครับพี่น้อง เออ พี่กอทางพี่เด้นี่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 เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง พี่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 อืม น้องงามเด้อพี่พี่แม่นเบิดครับพี่น้องพี่นี่หลายหนออยู่ <laughs> เอาเอาเก็บหน่อไม้ก่อนดีกว่าครับพี่น้องเพียฝนห่ำ <laughs> ภาษีบ่ได้อิหยังไปให้แม่บ้านเลยเด้ <laughs> มามามาเก็บหน่อไม้ก่อนครับพี่น้อง กอนี่ต้องบอกว่า หนองามๆเลยครับพี่น้องพุ่นนะพุ่นหนอหนึ่งอยู่ข้างในพุ่น อืม ได้มักอยู่ มักหนอใหญ่ๆจังซี่นี่มักอยู่นี่นี่นี่ โอ้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนครับพี่น้อง เออหาหน่อไม้นี่บ่คือยิงปลาเด้อ พี่ครับพี่น้อง ได้กระสอบหนึงอยู่ดอกคิดว่า <laughs> คือว่าสิแล้วแรงย้อนอยู่ดอก <laughs> แม่นสิได้กลับเลยแหละครับพี่น้อง ไปต่อบ่ไหวแล้วเมื่อย <laughs> ไป <laughs>
อุ้ยทำไมกลับค่ำจังเลย
โอ้ยข้าหาแต่หน่อไม้ให้เจ้าของนี่ล่ะ
อุ้ยมันขุดนานปานนั้นเลยบ่
โอ้ยคนขุดดีกระดอเนาะคนหาดีกระดอเนาะ
เหรอมีแต่หน่อไม้เลยเหรอนี่
ซะสิ เออปลาก็มีเปิดเบิ่ง
อืม
คนกินดีกระดอเนาะหน่อไม้ไร่เนาะ
เหรอ
เออ <laughs> บ่แม่นย่างไปหักเอาหักเอาโลดเด้
อืมเทเลยนะทางนั้นอ่ะ
<laughs> เทเลยเทเบิ่งเทเบิ่ง อืม
ติด
พอบ่ ถ้าบ่พอสิไปกลับเก็บเองก็ดี
โอ้ยทำไมปลาตัวน้อยจัง
โอ้ข้าหาแต่หน่อไม้นี่จังว่าได้ส่ำนี่ใครตัวยังได้ปลาอยู่อืม
อื ม
เอาสิเฮ็ดหยังให้กินนี่
ปลาปลาก็หมกแล้วกันเนาะอยากหมก
เออเออเออเอาโลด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 เออจัดไปจัดไปจัดไป
อืมหน่อไม้ก็แก่ นี่หลายอยู่เด้นี่เฮ้ย
อืม
แต่หน่อสวยๆ
เออ ไปเดี๋ยวถ่ายกินข้าวแลงนำกันจักคราวครับพี่น้อง สูตรแม่บ้านผมคือเก่าครับพี่น้องถ้าหมกนี่เพิ่นสิตำไอ้ผักอีตู่ก่อน ตำผักอีตู่แล้วก็ปรุงเครื่องเข้ากันดีๆแล้วเพิ่นก็สิเอามาคั่วใส่ปลาบาดนี้ครับพี่น้อง อี ตัวนี้ห้าขีดเด้อครับพี่น้องปลานิลตัวนี้ บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดไอ้สิหมกสิหมกปลาใส่ใส่หน่อไม้ไร่นี่ลองเบิ่ง two in one เนาะเทิงหมกปลาเทิงไอ้หมกหน่อไม้รวมกันเลยครับพี่น้อง นี่เบิ่งมันสิเป็นสีทรงจั่งใดบ่มีผู้ใดพาเฮ็ดดอกเจ้าของนี่ล่ะเฮ็ดโลดเฮ็ดมั่วๆไปโลดแนวมันสิแซ่บเนาะ
เครื่องมันจะได้เข้ากันหมด
อืมเอาเฮ็ดโลด แนวมันแซ่บบ่มีผิดบ่มีถูกดอก สูตร สูตรผมนี่บ่เกี่ยงวิธีการครับพี่น้องเบิ่งแค่ผลลัพธ์ แต่ผลลัพธ์ออกมาแซ่บก็คือผ่านโอ้ เอา <laughs> ตอนหน่อไม้หน่อไม้นี่ผมเคี่ยนให้เป็นเส้นคือจั่งเส้นบักหุ่งล่ะครับพี่น้อง นี่ แล้วก็มายั่วเข้ากันบาดนี้ โอ้ กลืนน้ำลายลัดแล้วเด้อบาดนี้ บ่คักคือมือแม่นบ่
มันไม่เข้าแต่มันไม่เข้า
นี่ ยองดีๆ พู้นน่ะ อื้อ อื้อหือ เดี๋ยวจั่งท่ามาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่ารสชาติสิ
จะแซ่บ
รสชาติสิออกมาเป็นจั่งใด
<laughs>
<laughs> หน่อไม้ไร่นี่มันก็แซ่บเดะมัน เข้ากับปลานิลบาดนี้ ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด อืม ลูกโดดเตรียมพร้อม พู้นเด้อเมนูหนึ่งอยู่หม้อพู้นเด้อครับพี่น้อง อื้อ ควันฮุบๆแท้น้อนี่ ปื๊ย พู้นน่ะ แกงหน่อไม้ไร่ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ไร่บ่ได้แกงธรรมดาเด้อ ใส่หมูพร้อมเด้อ แม่นบ่
อืม
ใส่หมูสามชั้นให้มันมันๆพร้อม ยังบกแล้วบ่ แล้วแล้วแม่นบ่นี่ ส่ำนี้แม่นบ่นี่
ใช่
เบ้ย ง่ายคักแท้วะ นี่ หยุม อืม แบ่งพูด
กะไม่ถูกอะไรขนาดไหน
เออ เออ ใส่โลด ลูกโดดวางบาดนี้ นี่ ลูกโดดวางน้ำหยอดนำแหน่ อืม อืม เบ้ย หมกแบบนี้ขายได้พู้นเดะครับพี่น้องนี่เบิ่งแหน่พู้น เบ้ย เบิ่งแม่บ้านผมหมกแหน่บักงามหนึ่ง จั่งใดหน่อไม้สุกแล้วบ่
ชิมก่อน
อืม กลืนน้ำลายนำ
อืม โคตรอร่อยเลย
แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง
อืม
แกงหน่อไม้ใส่หมู พี้ พี้เด้อ พี้เด้อ บื้ย อืม ท่าซิมเที่ยเดียว <laughs> บ่อยากซิมก่อน
ไม่มั่นใจเหรอ
อืม ท่าซิมเที่ยเดียวพู้นแหล้ว อื้อ ฟ้าร้องฮึมๆอยู่บาดนี้ครับพี่น้อง <laughs> ฝนก็สิย้อยอยู่เบิดคืนล่ะ พอดีล่ะนอนแซ่บๆเนาะ นอนสำบาย
อืมนอนยังไงนอนแสบ
เอ้า นอนแซ่บๆนี่แหล้วเนาะ ฝนตกเนาะ เย็นจ้อยๆเนาะ ฟ้าร้องฮึมๆ เห็ดปวกก็กำลังออกครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าแฮ่งไปยามใดไปเลาะหา วานก็ไปเลาะหาเด้อครับพี่น้อง ไปเลาะหาเห็ดปวกน่ะ พ้อแต่ขี้เก่าเขาเจ้า <laughs> พ้อแต่รอยเขาเจ้าขุดไปแล้วแม่นบ่เจ้าของ <laughs>
ๆเฮ้ยเขาขุดจนแบบว่าดินข้างล่างขึ้นมาอยู่ข้างบนน่ะ
เออ ขุดคักขุดแหน่ เจ้าของตื่นสวยแล้ว ไปสวยๆก็บ่ทันเขาเจ้าหั้นแหล้ว <laughs> เอาตักโลดนั่น
โอ้ ย
หน่อไม้นั่นตักไปท่าโลด เดี๋ยวท่าหมกสุกจักคราวครับพี่น้อง
ไปก่อน
พี่ความแรงลง แกะเลยแกะเลยนั่นแหละเปิดเลย เปิดเบิ่งดูเป็นยังไง อือสุกบ่
สุก
สุกอยู่ดอกติ
อืม
บ่สุกยังไง สองชั่วโมงป่านนี้ <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้อง แซ่บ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 บานนี้
อ่า
กินข้าวแลงนำกัน มันเป็นข้าวแลงดอกข้าวดึกเลยล่ะครับพี่น้อง ที่
อุ้ยไข่ปลา
มก มกปลาใส่ใส่หน่อไม้ไร่ ที่หาหาปลาก็บ่พอบัดนี้เอาพี่ แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง ซิมก่อนเด้อ อืม แซ่บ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 
อันนี้อร่อยกว่านั้นอีก
บ่
อืม
กินกับจำแจ่วครับพี่น้องขาดบ่ได้แจ่วอืม อืม เขาก็อยู่ได้ง่าย อือ หวานจ่อยๆครับพี่น้อง
อันนี้ อันนี้หน่อไม้ใส่หมูอันนี้หน่อไม้ใส่ปลาเหรอ
อืม อืม
อ่ะมันก็เหมือนแกงหน่อไม้เหมือนกันเลยปะเนี่ย
หวานจ่อยๆมกเนื้อมันจะเป็นแกงไหนมก อืมก็มีหุยระบาย แซ่บบ่ยังนี่
แซ่บ อันนี้อร่อยกว่า
นี่บ่
อ่ะ
หายมันกันนะ
อืม
อืม หอมอืม มกปลานี้ครับพี่น้อง อืม เด็ดอยู่เด็ดอยู่ เด็ดอยู่แต่ว่า บ่ค่อยเข้าปานใดต้องใส่ข้าวเบียร์พร้อม ลืมใส่ข้าวเบียร์ใส่ข้าวเบียร์มันสิเข้ากว่านี้เด้ หือ
ไม่รู้
ขาดข้าวเบียร์
อร่อยแล้ว
ใส่แล้วบ่เอาแซ่บกว่ากิน
อืม
อืม อืม โอ้โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ชอบแบบนี้ได้ซดน้ำใส
อืม เอาเอา ขึ้นอยู่กับความพอใจของมันบ่อืมคำว่าแซ่บคักๆแล้วอืม ถือว่าผ่านครับพี่น้องอืม หมกปลานิล ครับ แกงหน่อไม้ อืม อืม ใส่แบบโดดเพิ่น โอ้ย หน่อไม้แซ่บกว่าแกงแซ่บกว่าครับพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักติ
ๆอืม
อืม
ฉันชอบอันนี้
อืม
ได้ได้เห็ดปวกมาหมกด้วยดีเนาะ
เฮ้ยคักปนแล้ว
เออเปลี่ยนจากหน่อไม้เป็นเห็ดปวก
เมื่อไหร่เนาะ ประมาณเฮ็ดช่วงนี้ฮะ
ในนี้ก็มีนะพริกอะ
เออ ที่นี่ก็พอแล้ว ใครอยู่เรียกยังหมัน ยังหมันทำไมอยู่
<laughs> หน่อไม้มันต้องมีอยู่แล้วเปล่า
บ้า มีอยู่แล้วแต่ว่าคนเก็บบ่ขาดเนาะ คนหาบ่ขาดเนาะ ได้นี่ก็ถือว่าหมันแล้ว เจ้าหามาขายกับพ้องนี่เนาะ อืม อืมแซ่บไปตัวนี้ ยกโป้ให้คือเก่าครับพี่น้อง <laughs> สำหรับ <coughs> โอ้ยสำหรับ <laughs> กำลังจะบอกว่าสำหรับคลิปนี้ก็ถือไว้ซ้ำนี่ก่อนแล้วครับพี่น้อง มือหน้ายังไปแก้มือใหม่ ป่าบ่ค่อยร้อยปานใดครับพี่น้องช่วงนี้ ปะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง
ปากหมูปากหมู